สวัสดีครับน้องน้องทหารกองเกินทุกคนครับหมอพูนทวีนะครับ ก็ที่ผ่านมาขอบคุณครับที่ช่วยกันเล่นเกมนะฮะแต่ว่าไม่มีใครถูก ก็จะตอบให้นะครับทางคอมเมนต์นะครับฝากทักแชทมาอีกทีแล้วกันนะครับใต้คอมเมนต์ ในส่วนของเรื่อง การให้ใบชี้นำในการตรวจโรคนะครับในการเกณฑ์ทหารก็เอาไว้ลุ้นอีกทีในงวดหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วก็ ให้ทุกคนทายต่อไปนะครับถ้าซ้ำกันถูกพร้อมกันก็ออกใบให้นะครับส่งไปถึงบ้านให้นะครับช่วงโปรโมชั่นเนาะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องของ5อุปกรณ์ที่สามารถเตรียมไปอำนวยความสะดวกให้กับน้องๆนะครับแล้วก็ช่วยในการเกณฑ์ทหารนะครับในวันเกณฑ์ใช้อะไรบ้างนะครับ ข้อแรกก็คือที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือต้องเตรียมเอกสารให้ดีนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมมีอยู่แล้วนะครับว่าเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ นะฮะอันที่2ก็คือเรื่องของเสื้อผ้านะครับเตรียมไปเปลี่ยนอีกสัก1ชุดนะครับเพราะว่าวันเกณฑ์นี่ร้อนนะครับ แล้วก็เหงื่อออกเยอะอาจจะต้องเตรียมไปเปลี่ยนนะครับแล้วก็กางเกงที่จะไปตรวจหน้างานนะครับควรจะถอดง่ายถกขึ้นง่ายนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่ ใส่เหล็กนะครับหรือว่ามีไส้เลื่อนอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องถอดต้องถกขึ้นมานะครับกางเกงก็ควรจะหลวมๆนิดนึงไม่ใช่แบบโอ้โห เป็นขาเดฟนะครับถกลำบากถกลงไม่ได้ถกถอดไม่ได้ก็ต้องถกลง แล้วต้องเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นใส่กางเกงที่แบบข้างในมาอีกตัวหนึ่งก็ดีนะครับจะได้ไม่ ต้องไปห้อง ลับนะครับซึ่งเดินไกลหน่อยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือข้อ3นะฮะ เรื่องของเสื่อนะครับเสื่อนี่เตรียมไปเหมือนปิกนิกนะฮะเพราะว่าเวลาถ้าเกิดน้องๆไปคนเดียวหรือว่ามีญาติเนี่ย ยังไงก็ต้องนั่งกับพื้นนะฮะบอกเลยเพราะว่าเก้าอี้หรือว่าจัดเตรียมไว้เนี่ยไม่เพียงพอแน่นอนคนเยอะมากนะครับในวันตรวจเลือกทหาร แล้วก็ข้อต่อไปนะฮะ เรื่องของน้ำอาหารจานช้อนนะครับเตรียมได้เลยนะครับ เพราะว่ามีอาหารขายแน่นอนหรือว่าจะเตรียมเอาไปทานที่นั่นได้เลยนะครับในข้อที่4ดังนั้นเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมไม่งั้นจะหาลำบากนะครับในการทานอาหารนะครับมีเสื่อนั่งทานเหมือนมาปิกนิกกันนะครับพักผ่อนนะฮะไม่รู้พักผ่อนจริงไหมหรือว่าหัวใจเต้นตึกตักตึกตักนะครับอาจจะตื่นเต้นเนาะ อันที่สุดท้ายก็คือเรื่องของยาดมยาลมยาหม่อง <laughs> เตรียมไปให้แล้วกันนะครับเผื่อเป็นลมนะฮะหรือถ้าเกิดว่า ไม่เป็นลมแล้วผมสมัครเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรไปครับตรงนี้นะครับไปสมัครได้เลยนะครับเตรียมใจมาเรียบร้อยแล้วเข้าไปเป็นทหารรับใช้ชาติก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่าทหารได้อะไรมากกว่าที่น้องๆคิดเอาละครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับมีคำถามอะไรก็ฝากถามใต้คอมเมนต์นะฮะฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับตามสไตล์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามไปตอบให้นะครับผมครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วก็งวดหน้า ค่อยเล่นเกมกันใหม่นะครับสวัสดีครับ